สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Shark Gamer Thailand ครับ วันนี้จะมาเล่น DC Super Villains กันอีกแล้วนะครับ เลโก้ด้วยนะครับ
Oh, don't look so gloomy,
อันนี้ก็ อี พี ที่หกแล้วนะครับ
Galaxy Communications
ต่อจาก อี พี ที่ห้าเลยครับ
It's gonna be a glamorous event. You'll get to interview V I Ps about their designer dresses, that sort of thing.
Ah.
Ah. Huh? Ha! Aw.
<laughs> มีการแบบปล่อยแขนแล้วเจ็บมือเองนะครับ ของวันนี้พวกวายร้ายหมดเลยเนี่ย
Mister White, I know it sounds crazy, but the Justice Syndicate are big-time villains. You have got to believe me.
And stay out.
He didn't believe me. No
จะให้วายร้ายไปสู้เงี้ยเหรอ
story.
โดนเตะออกมาเลยครับ
You mind if we talk? If what you're saying is true, this would be incredible.
ไอ้นี่สนใจ
So you believe us?
Sure I do, but the public's not
นี่กลุ่มวายร้ายก็จะรวมตัวกันนะครับ
any evidence or even an eyewitness to back it up.
Well, Harley Quinn saw them wipe out the whole of the Justice League.
เพื่อ กอบกู้ฮีโร่ นั่น
Uh, oh, no kidding. We should get her for an interview.
First, we have to find her.
Then get to it. Because it'd be criminal not to expose the Justice Syndicate for who they really are, right?
มีทั้งเลเซอร์ทั้งน้ำแข็งเลยไอ้ตัว นี้
So we need to find Harley Quinn fast.
อ๋อเป็นแคทวู แมนครับ
I know a few of her secret hideouts, so I'll check on those. Meanwhile, you guys make your way to Belle
อันนี้ มันคุยกล้องใช่ไหมเนี่ย
and see if her Task Force X buddies know anything about where she is.
คุยกับเราครับท่าน เฮ้ย อื้อหือ นี่เป็นตัวน้ำแข็งตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย มาครับไปตรงนู้นก่อน ไม่หันมุมกล้องไปฝั่งนั้นวะเฮ้ย ไปเร็ว ไปตามภารกิจเลยครับ คิดว่าเล่นสเก็ตน้ำแข็งอยู่เหอะ ไหลลื่นเลยนะ สเก็ตบอร์ดปะครับเนี่ย สเก็ตแบบสเก็ตบอร์ดแบบลายน้ำแข็งครับท่าน อ่ะต้องกระโดดไปครับ ไป ลงน้ำว่ะ ลงน้ำก็ยังเป็นน้ำแข็ง ถ้าลงลาวาเป็นไงวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไปครับ ขึ้นไปข้างบน นี่เหรอ ภารกิจที่มันให้เรามา
No visitors today, or any day for that matter. We aren't a
นี่ตำรวจครับ
like at Strikers. Oh no, we run a tight ship, but not a ship.
มันไม่น่าให้เราเข้าหรอกดูท่า หาวิธีเข้านะครับ
See ya.
อื
I'll bring you back something French.
ม
Don't nobody steal nothing from my cell while I'm gone, you hear? Is that another inmate?
เฮ้ย มา ส่งเล
This is the third time today.
โก้มาให้เราประกอบด้วยว่ะ
Yeah, which button activates the lasers?
อืม เลเซอร์ก็มาว่ะเฮ้ย เอ้า เอาล่วงเลยเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย อืมต้องหลบครับ มันจะเปิดเลเซอร์ทำไม เฮ้ย เราแช่แข็งมันก่อนได้ไหม ได้ป่าวะ ถึงว่าเหอะ เพื่อนเราโดนแทนเฉย ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ แต่ในความเป็นจริงก็น่าจะได้นะ แต่เลเซอร์มันน่าจะ ทำลายน้ำแข็งได้แล้วแหละ เดี๋ยวรีบประกอบรีบประกอบ อือหือประกอบได้แล้ว อือ หื
This seems like a good fit for my icy talents.
อสะท้อนครับ สะท้อนเลเซอร์ เฮ้ย เฮ้ย เราต้องหันไปทางนู้น เออ เอ้า สะท้อนกลับไป ได้ไหม มันจะระเบิดไหมวะ เฮ้ยจริงมันต้องระเบิดนะเว้ย เดี๋ยวขอแป๊บดิ ต้องมาทำอะไรตรงนี้ก่อนเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราต้องทำอะไรก่อนเปล่าวะ เฮ้ย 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 เรามี skill ร่างเล็กว่ะ อ้าว แอบถ่ายรูป มา สะท้อน สะท้อน สะท้อนไปข้างบนแน่นอน หรือเปล่า นี่เหรอ จริงมันน่าจะสะท้อนตรงนี้เนาะ เฮ้อ ใช่จริงด้วย <laughs> มาว่ะ เร็ว
This is Amanda Waller. Welcome to Belle Penitentiary.
มาไหนครับเนี่ย เข้ามาข้างในแล้ว
We know all about your escapades at Stryker's Island, but rest assured, you will not be leaving this place
นี่เขามา ข้างในแบบ ฐาน เลยเหรอวะ กระโดดมาครั้งเดียวเนี่ยเหรอ
anytime soon.
โอ้ตำรวจมาแล้วครับ สองนายจะหยุดข้าได้เหรอ ก็คือจอมมหาไวร้ายนะเว้ย อือหือ เอาไปสับตัว ที่มันน่าจะมี skill combo นะเนาะ แต่สับตัวแล้วต่อสู้ combo อะไรเนี่ย ถ้ามี skill combo นี่ผมว่าเจ๋งเลยนะครับ เฮ้ยมันมาแล้ว เออ แช่แข็ง เรียกว่าแช่แข็งแล้วยิงนั่นแช่แข็งก็เตะสิ
I heard you were looking for Harley. I should be able to help
เอ้ยจะปล่อยตัวพวกนักโทษไงวะ
get me out of here.
อ้าวไอตัวนี้คุยเราอยู่
Check her cell room. I have a feeling there might be something in there that can help us.
นี่เราใช้บาเรียด้วยนะ เฮ้ยช่วยไม่ยังช่วยออกมาไม่ได้เว้ยต้องไปหาที่เปิดประตู มันน่าจะมีสวิตช์นะครับ เฮ้ย เราทำลายได้ไหม ได้ว่ะ ทำลายได้ก็เจ๋งดีครับ เราต้องหาทางขึ้นไปก่อนครับอันดับแรก เฮ้ย เนี่ยมันมีช่องโหว่ตรงเนี้ย เราต้องหาวิธีนะ เฮ้ยเหมือนตรงนี้ทำลายได้ว่ะ ทำลายก่อนเลย อือทำไงวะ มีให้ดูด้วยครับ อ๋อเออลืมไปว่าเรามีไอ้นี่ ลาวาครับเรามีพลังลาวา อืม เป็นเลยท่านผู้ชม เปิดกล่องครับเปิดกล่องให้หมดก่อนอันดับแรก เอามาประกอบเลโก้ เฮ้ยประกอบที่เปิดเหรอ หรือว่าไง เฮ้ยประกอบลิฟต์ว่ะ เอาเรื่องขึ้นไปข้างบน
I may have underestimated you, but don't be a fool. These inmates are not the kind of people you want to strike a deal with.
อะไรครับท่าน ข้ามาหาแล้ว หนีเข้าประตูไปเลยอะ เอ้า เฮ้ย หืมต้องใช้เราวะ เฮ้ย ไปกด ลงมา บอกให้ใช้เราอ่ะเฮ้ย เอา เร็วครับท่าน ตีไม่แตกด้วย โอเคเราต้องโอ้โห กลายเป็นตัวเล็กอ่ะนี่เราแบบได้พลังแอนแมนแอนแมนมาปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย เอา โหแบบมีเอียงตัวเอียงเหลี่ยมให้ด้วยนะครับ เพื่อดูว่าเราจะไปยังไง นี่มันต้องเอียงเอียงอย่างนี้เฮ้ย อย่างนี้ก็ตายดิเฮ้ย เอา เออ มาอย่างนี้ก่อน เราต้องไปไหนฝั่งซ้ายหรอ เฮือโดนว่ะ มีไม่มีหมอบบอกวะ เฮ้ย อือหือ เฮือ โดนอีกแล้ว ไป ผ่านแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยหมุนอีกแล้วครับท่าน อืมต้องตีว่ะ <laughs> มันเป็นสล็อตเลยอ่ะ อันนี้คือวิธีแฮ็กใช่ไหมเนี่ย คือวิธีแฮ็กครับท่าน อะไรแผงวงจร
I didn't really think this far ahead.
ในพวกมันมาตึมเลยว่ะ
I suppose you two can find a way to open this door.
พวกมันอะไรอะก็พวกเราออกมาเนี่ยแหละเป็นพวกมันเลย นี่ครับ เรามาช่วยจอมไวร้ายทั้งหมด เฮ้ย ก็มันชี้มาทางนี้ไม่ใช่หรอ อืม เฮ้ยเจ๋งดิ เฮ้ยมาว่ะท่าโคตรมาเฮ้ยนี่ไงประกอบเลโก้ก่อน เออผมก็ว่าอยู่มันจะไปไงวะ มันต้องมีเครื่องช่วยครับ โอเค โอ้เต็มตัวยิงว่ะอ่าไงยิงไอ้นั่นแน่นอน อือหือเฮ้ย มึงเด้งอย่างนี้เลยเหรอมึงจะเป๊ะไปละแล้วกระจกแม่งก็แตกก่อนด้วย เป๊ะเกินไป <laughs> ใช่ปะครับเนี่ย ไปแล้วประตูเปิดแล้วครับ ไปเร็วทุกคนจะยืนอยู่นิ่งทำไม แต่ตัวนี้เหมือนวิ่งช้าๆนะหรือเราคิดเองวะ วิ่งช้าหรือมันวิ่งเร็ววะเนี่ย เฮ้ย ใช้ skill ก่อนเลยโอ้โหเฮ้ย บ้าน่ะ โดนตีสองทีเนี่ยนะ อืมเฮ้ยอืม อะไร ลองเป็นใช้นี่บ้างครับ ไหนท่ามันคืออะไร
Perfect. Now that our guests have gone, we can get our esteemed regulars back in their cells.
อื อกระจายพลังเหมือนกัน ไปไป อือยิงระยะไกลเขาเรียกยิงระยะไกล ล่วงไหม ไม่ล่วงก็เจอนี่หน่อยเป็นไงโหล่วงหมดเลยว่ะ เฮ้ยโหดเหมือนกันนะ เฮ้ยประเด็นเลยมึงไม่มีรถให้กูเหรอ นั่นไงรถโอ้โห เอารถไปเลยครับท่านอย่าไปกดค้างสิ ไปโอ้โหชนแหลก ไม่ขึ้นด้วยพวกมันขึ้นไหมไม่ขึ้นว่ะจะวิ่งตามได้ให้วิ่งตามเลย นี่มันสามารถเล่นสองคนได้ครับ อื ถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะมีบอทมาเล่นให้เราเล่นอีกคนนึงครับ
Last time I spoke to Harley Quinn, she mentioned going to the Gotham Botanical Gardens.
เอาง่ายๆคือเราเล่นกับ เอ ไอนั่นเอง
Maybe she's taking up horticulture as a hobby or something.
ไปเลยครับร้อยห้าสิบเมตร
Botanical gardens,
นี่ถ้าวิ่งมานี่ผมว่าพัก
horticulture.
หนึ่งแหละ
Just lead the way,
เฮ้ย
Mister Fancy Pants.
มันบอกให้เราขึ้นทางนี้ว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ทางนี้ก็ไปได้ อ๋อ เราอ้อมครับ หืม อ้อมมาทางนี้นี่เอง เฮ้ย ตำรวจไม่เห็นเราวะ ประจำนี่ตำรวจถ้าเห็นไวร้ายนี่ต้องแบบไล่จับมันนะครับ ว้าว นี่มันเลโก้ดิฟชัดๆ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเจอเลโก้ดิฟหน่อย เออ มาถึงแล้ว นี่มันแบ็กแมนปะเนี่ย เฮ้ย ถามแบ็กแมนปะเนี่ย เหมือนจะ <laughs> มีบีบแตรด้วย ไป ท่านผู้ชม เฮ้ย เพื่อนเรามันก็วิ่งมาไวเหลือเกิน มึงวิ่งหรือมึงวาร์ปเนี่ย เฮ้ย มา เริ่มเนื้อเรื่องกันเลยครับ กิมมันถามให้เราแน่ใจครับคุณจะเข้าเนื้อ
Hey, Lois,
เรื่องจริงไหม
shouldn't we be heading over to the Metropolis Gala?
ใช่แล้วเข้ามา เล่นเพื่อเนื้อเรื่อง
Don't worry, Jimmy. Expensive dresses and canapes can wait.
Didn't Mister White put Clark...
เข้ามาเพื่อเนื้อเรื่องโดยเฉพาะ
I, I mean, Kent Clarkson on this job?
He did. But it's gonna take the planet's best reporter to uncover how the Justice Syndicate let two villains slip through their fingers at Star Labs.
จิมมี่
Call me suspicious.
นี่มันถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
There's something not quite right about those Justice League replacements.
เหมือนถ่ายข่าวอ่ะ
I mean, one of them's called
บันทึก เทปเก็บไว้ บันทึกเทปเก็บไว้ แล้วดูแบตดิแบตแกหมด
Deathstorm. What kind of a hero name is that?
ละ
Once we're done, we'll go to the gala.
Oh, great!
เออจะมาพิสูจน์ผี ปะเนี่ยเฮ้ย
Don't want to miss those canapes.
เอ้า กล้องตกครับท่าน เฮ้ย มันต้นไม้กินคนจะชัด
Are you sure that's what you saw?
คาริพีนอยู่นี่เหรอ วะ
Sure, positive and certain, Ivy.
อ่า
The new guys just zapped the old Justice League clean away.
ไอ้นี่ไง ศัตรูของแบ็กแมน
But the news says that...
ที่ใช้พืชนะครับ
The news.
ใช้พืชเป็นหลัก
You don't understand, Red.
คือ ร่างกายมันเป็นพืชหมดเลย ครับ
We're the bad guys, but they're the worst guys.
เราสามารถเรียกแบบ พืชมาครองเมืองได้เลย มาคุมเมืองได้ เลย
If Mister J wasn't banged up in Arkham, I'd figure out a way to stop those no-good do-gooders.
พลัง โคตรโหด
Oh, Boxy, you's all I got to remember Mister J by.
There, there, honey. You can stay as long as you like.
I reckon she's in here.
พูดถึงเฮอร์ควีนนี่มันโดนทิ้ง โดนทิ้งตั้งแต่ตอนรถครั้งนั้นเลยนะครับ
G'day, Harley love.
ที่โจ๊กเกอร์มันไปกดผิดครับ
Oh, flaming vines. It's chocolate with them.
น่าจะ อี พี สองนะครับ ลองไปดูครับ อย่างฮาครับ กดผิดเอา ออกไป เอา
I'll protect you, Harv.
เฮ้ยมันก็วายร้ายเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ มาแล้วครับวายร้ายสู้กับวายร้าย มันแรงงานนี้
Prepare to face the might of Mother Nature. No one tries to uproot a friend of Poison Ivy.
จริงที่จริงเราน่าจะ เป็นเฮอร์คีนนะ
Nice going, J.
แต่เหมือนเรา จะเป็นฝั่งนี้ว่ะ
Got a real way with people, you know that.
หมอ
I've been told by certain parties that I'm a real charmer.
อื อ
Well, it's gonna take more than charm to get past Poison Ivy.
ยิงเลยได้ไหมก็ยิงเลยได้นี่
Deadshot, mate. Is Killer Frost giving me the cold shoulder?
ยิง รัวๆยิงรัวๆเอาเฮ้ย
Very clever, but next time won't be so easy.
อะไรวะน้า มันคืออะไรครับท่าน มาดูกันอือทำลายได้ไหม กระจายพลังอือเรียบร้อยเหมือนตัวนี้จะโหดกว่าวะ เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันโดนหนามยึดล่ะ เฮ้ยอันนี้ต้องดูต้องดูต้องดู คืออะไร อ้าว ไอตัวนี้มีระเบิดด้วยเหรอวะ นั่นไง มีจริงด้วยไปไปไป เดี๋ยวข้าทำลายเองฝากข้างนอกด้วย
Nothing can stop my botanical brilliance.
อื อ มันส่งอะไรมาครับ เฮ้ยแต่ผู้หญิงคนนี้มันก็โดนว่ะ เฮ้ยต้องไปช่วยเพื่อนก่อนอือเฮ้ย มาเอาอะไรมาให้เราดู เฮ้ย เราก็ใช้ไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรนะ เฮ้ยอือ เฮ้ยหรือว่าเราต้อง ใช่ ผมว่าต้องโยนมันเข้าไปครับ ระเบิดไหม ไม่ว่ะ ต้องใช้ตัวนี้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ต้องสแกนก่อนด้วยนะถึงจะดึงออกมาได้ มาแล้วท่านผู้ชม
Ugh. You'll pay for that.
เอ อ
Let's clear the air, shall we?
ไล่มาให้ หมดครับแต่มันก็ยังยึดเพื่อนเราอยู่เหมือนกัน
Uh-oh. I don't like the sound of that.
นะ ไอ้สองคนนั้นอะยังยึด
Oh,
เลย
what's that funny smell? It's toxic gas. Quick,
หมอ
everyone out!
เร็วไปเดชช็อตมัน เฮ้ยเพื่อนเราไอ้นี่เรียบร้อยแล้วว่ะเฮ้ยเราต้องหนีวะเนี่ย เฮ้ยเราต้องหนีเราต้องหนี พร้อมปล่อยแก๊สพิษมาครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมีต้นไม้พิษอยู่ ว้าวอื มเมื่อกี้ headshot ไป
Not giving up yet?
ที
You're more stubborn than I thought.
เจอ น้ำแข็ง headshot
Ivy, stop! You've made a mistake. We're not here to...
เอาเฮ้ย
Hey, come back!
เราสลับตัวบ้างครับเรามาเล่น
Seems you're not exactly big on charm either, mate.
สองตัวนี้บ้างครับ มันว่ะเฮ้ย
Guys, the plant!
ถือว่าหลากหลายดี เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอการแช่แข็งเอามันไปก่อน
How can this be? You're not even wearing gardening gloves!
เฮ้ยรีบทำร้ายรีบทำร้ายเร็ว รีบทำร้ายเร็วพวก อะไรวะน้า เจอไวร้ายเจอไวร้ายหน่อยเป็นไง ทำลายได้ไหม ไม่ได้วะต้องหลบต้องหลบ เราต้องหลบแต่พวกนี้ช่วยอะไรได้บ้างต่อจิ๊กซอว์ได้ไหม เฮ้ยนี่นี่เราต้องไปทางนี้ เฮ้ยมันมีมันมีมาว่ะ มีจระเข้ว่ะมันจระเข้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอือจระเข้จิ๊กซอว์ เราต้องดูดิ ไม่ดูได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอือหืออันตรายแล้วอันตรายแล้ว ทำลายจระเข้ก่อน เรียบร้อย พังแล้วครับ ทำลาย
You still persist against Poison Ivy?
ทำลายซะ
I almost give.
ปล่อยระเบิดมาทำไมวะเนี่ย เออทำลายไม่ให้เหลือซาก กลายร่างเป็นร่างเล็กก็กลายร่างเป็นร่างโต เพื่อ นี่อะไรวะ มีท่าอะไรบอกเรา ไม่แช่แข็งทำไม เป็นบันไดเงี้ยเหรอ อือหือ
This seems like a good fit for my icy talents.
เฮ้ย เออเอาเฮ้ย โดนว่ะเฮ้ยแช่แข็งสำเร็จเฉย เมื่อกี้โดนตบอยู่นะอือหือแช่เป็นค้อนครับเพื่อทุบ
Ugh.
เราจะมาทำลายนี่
It'd take an ice age for me to be able to use this.
อือหือ เฮ้ยท่ามัน สวยดีว่ะ
Someone else try.
ท่ามันสวยดีว่ะ
What have you done? You flower-destroying fool!
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
Okay,
มันตกใจครับมัน ตกใจ
maybe now we can...
เฮ้ยมันปล่อยแก๊สพิษมาอีก
Great,
แล้ว
more toxic gas. Let's go!
เราต้องรีบไปเร็วทุกคน อืมอะไรครับเนี่ย มาอะไรครับเนี่ย
I'd have thought even a few bad seeds like you would have gotten the message by now. Go away!
เฮ้ยเราต้องหาวิธีทำลาย
Wait, we're not getting the message?
เราต้องหาวิธีทำลาย
You're the one who isn't listening, Ivy. Hey!
เอ้ย เราจะโดนแช่แข็งครับท่าน เฮ้ยกระโดดเข้าไปได้ไหม เฮ้ยเราทำไรนี่ได้อยู่ เราโจมตีมันได้อยู่โจมตีก่อน ไม่โจมตีไม่โดนวะโดนไหมเออโดน ลวงไป ลวงไป ไม่ล่วงว่ะแช่แข็งแม่งเลย ไม่แช่แข็งไม่ถึงวะ ไปตอนโดดโคตรสวยอ่ะ อือหือโดนไปดิครับ ล่วงไหมเอ้าเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
I'm growing tired of your irritating little antics.
เฮ้ย รีบไปเร็ว อือหือเฮ้ย โดนอะไรวะ เฮ้ยอันตรายว่ะ
I am one with the natural world. You trespassers are in my domain.
เฮ้ยเจอ นี่ปั่น เฮ้ยเราต้องใช้ตัวนี้มา โอ้โหต้องกลายเป็นร่างเล็กปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เว้ย ใช้พลังทำลายอืมอืมอืมเดี๋ยวอันเดียวอันสุดท้าย อันสุดท้าย อืมเรียบร้อยครับท่าน มาแล้ว
Wait, did our new friend just absorb that energy?
Yeah, I've seen that happen before.
เรียบร้อยได้ท่าใหม่ปะเนี่ ย
Last time it gave them new powers.
New powers?
ท่าอะไรวะ ไม่ท่าหรอให้กดเฉยๆ
Sounds like good timing to me. Any chance you could use them against Poison Ivy, mate?
ไปไปไป ไหนวะ ไหนวะประตูที่มันจะให้เรากด เฮ้ยต่อจิ๊กซอว์ก่อน ต่อจิ๊กซอว์ก่อนเลยอันดับแรก ต่อเลโก้ดีครับไม่จิ๊กซอว์นั่นแต่ผมว่าคล้ายๆกันนะเฮ้ยไม่คล้ายว่ะจิ๊กซอว์ส่วนจิ๊กซอว์เลโก้ส่วนเลโก้ เฮ้ยเราต้องกลายร่างเป็นร่างเล็กนี่ เฮ้ยมันบอกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ ต้องกลายร่างเป็นร่างใหญ่ก่อนเฮ้ย อือหืออันตรายว่ะ อือหือ
Nothing can stop my botanical brilliance.
ว้า ว อะไรวะ ต้องต่อใหม่เลยปะเนี่ย เฮ้ย อืม กระดานเป็นร่างใหญ่ เฮ้ยต้องโยนไปตรงนู้น นั่นไง เอาไป เออมันต้องงี้ดิ ค่าต่อจิ๊กซอว์อีก ให้เราต่อจิ๊กซอว์อีกนะครับต่อเลโก้ มา มันคืออะไรผมไม่ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอ เฮ้ยเราต้องใช้นั่นคุ้นๆท่านี้คุ้นๆไปดีครับยิง ยิงเลยโห มันกระเด้งดีมากอ่ะมันยิงปืนเก่งมาก อืมเรียบร้อย เรื่องปืนอ่ะปรึกษาผมได้ครับ มันมาแล้ว มาท่านผู้ชมอืมมันยิงไม่ขึ้นบนว่ะแต่เมื่อกี้ เฮ้ยมายิงช้าจังวะ เออ เฮ้ย อยากยิงแบบรัวๆเลยไม่ได้เหรอ เอาเฮ้ยล่วงว่ะมันล่วงมาแล้ว มันล่วงมาแล้วท่านผู้ชมเออล่วงมาสักที
What is going on?
อ้าวแคปบูมแมนมาว่ะ
We just came in here. This Sheila went all...
Save it.
กัปตันบูมแมลง
You okay? Harley, did any of these fools tell you why we're here?
Take you to the press. We're gonna
มันก็เป็นวายร้ายเหมือนกันหมด
heroes.
มันจะมาสู้กันเองทำไม
You believe me?
Yes, of course. We found out those fakers are actually called the Crime Syndicate.
Hmm.
เราตามหากล่อง
Thanks for
กล่องสำคัญมากเลยนะครับ เฮ้ย
Well, ain't that just a dingo's dinner?
Oh. จับเพลควีนไปแต่ทิ้งกล่องไว้
We've got the witness. Bringing her to you. Over.
You'll never get away with this.
จับไปแล้วครับ ท่าน
I got proof that you zapped the Justice League.
I think you'll find I have your
อันนี้มันคือพวกฮีโร่ฝั่งร้ายนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่มาจาก multiverse เป็น multiverse ที่ฮีโร่จะเป็นฝั่งร้ายนะครับ เขามาทำลายฮีโร่ฝั่งดีหมดเลย
Copies? No, of course not.
That's good for us.
ถ้าใครไม่เข้าใจต้องไปดูต้น อี พี ที่สองนะครับ จะบอกทุกอย่าง
Heads up, you drongo.
เฮ้ย มาแล้วแต่คิดว่าวายร้าย มีเพื่อให้แกชนะนะฮีโร่
Are you okay, Harley?
I am now. How'd you find
โอเคไหมแฮนนี่
Heard it on my grapevine.
ฉันดีใจมากที่เธอมาช่วย
Thanks for coming to save me, Catwoman and Captain Boomerang and whatever your name is. Is it Doctor Don't Say Much? Cause that'd be a neato name.
Here, take this back. It hasn't stopped beeping since they took you.
เอา
We'll hold them off.
ฮีโร่มาแล้ว ตอนนี้คือแบบ ฝ่ายร้ายเป็นฝั่งดีเฉยครับท่าน
Those phony creeps really
ตัวฮีโร่เป็นฝั่งฝั่งตัวโกง มันเป็นฮีโร่มาจาก multiverse อีก multiverse หนึ่งนะครับ เพราะฮีโร่ในโลก multiverse นี้โดน warp หายไปแล้วครับ โดนฮีโร่ฝั่งร้ายทำลายหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่พวกจอมวายร้ายครับที่มากอบกู้กันเอง โอเคครับแล้วผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตาม SharkGamer Thailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ อี พี ต่อไปต้องมันแน่นอน
All